นี่จะขับไปคุณเหรอ จริงหรือเปล่า จริงหรือเปล่าเรา
แสนดีกินข้าวเก่งไหมแสนดีกินข้าวเก่งค่ะชอบกินชอบกินข้าวมาก เว้ เว้ ไหนไหนจ้าเอ๋ดิ ตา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  เอ๊ะ ตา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  สวัสดีพี่ๆนะคะ อ๋ออันนี้มีแก๊งน้องหมาอยู่ตรงนี้ เอ๊ะ
บอกว่าคุณดูยุงให้ด้วยนะ
แม่เปาให้น้องทานวิตามินเสริมตัวไหนตอนนี้วิตามินเสริมเอ่อ ตอนนี้รู้สึกว่าจะไม่ได้กินวิตามินเสริมนะมีมีกินในช่วงแบบแรกๆค่ะ ประมาณ เจ็ดแปด เดือนอะก็มีมีเสริมแบบให้กินข้าวเก่งอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ ก็ไม่ได้กินเรื่อยมากินเฉพาะช่วงช่วงแรกๆนะคะ
อ๋อเห็นน้องหมา
พอรู้สึกว่าช่วงแรกเขายังไม่ค่อยกินข้าวแต่หลังๆคือไม่ต้องไม่ต้องกินแล้วเขา เขากินข้าวแซ่บมาก วันนี้มีน้ำพริกไหมดูช่องพ่อเอิร์ธได้เลยพี่ๆอันนี้ค่ะเดี๋ยวอยู่ตรงนี้สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีสวัสดี
มีแก๊งนี้แล้วก็มีแก๊งนู่นนะ
สวัสดี บ๊ายบายบ๊ายบาย
แสนดีแสนดี
บ๊ายบายอ่ะจำได้ไหมคะ
แสนดีสวัสดีค่ะก่อนลูก
สวัสดีค่ะ
จะหลับแล้วอ่ะ
จะหลับจะหลับเร็ว
เพลินมาก เป็นวิตามินตัวไหนล่ะคะ
เอา
โอ้จำชื่อไม่ได้
อุ้ยแมวแมว
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเกิดสมมติว่าเดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวจะทำรีวิวดีกว่าเพราะว่า
อ้า
อ่
จำจำชื่อไม่
วเกือบจับ
า
ได้ดีค่ะ
ไม่ทัน
จำชื่อไม่ได้อะ
ทำไมมันเอียงมาทางนี้ลูก
อืม
เพราะว่าพ่อพ่อเอิร์ธเป็นคนซื้อวิตามินให้แซนดี้นะคะ
อืม
ยุงมายุงมา
ดูนั่งเลยเนาะทำไมนั่ง
ทำไมนั่งกันล่ะคะ เอ๊
มียุงบิน
อ๋อนั่งแบบสบาย
นั่งสบายเห็นไหม อันนี้แซนดี้รีวิวเลยแหละ แซนดี้พี่พี่หมา
นะ
<laughs>
โอ้โห
เอ้า เห็นไหม เหมือนในรูปเลย <laughs> พี่น่ารักไหม ตาปือมากเลย
<laughs> ง่วงง่วง
<laughs> ใช
อ้าว
่ บายบายพี่ค่ะ อ้าวโอ้โหดูท่า นั่งดีๆสิลูก เอาขาลงได้ไหม โอเค
อ่า กดกดไหมคุณกดไหมคุณ
เฮ้ยมีซันตาคลอสมาด้วย ซันต้า
อืม
แซนดี้ซันต้า <laughs> ซันตาคลอส <laughs> ซันตาคลอสร้องไง อ่า ซันดีสวัสดีนะยัง สวัสดีค่ะซันดีสวัสดีนะก่อนเร็ว
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะก่อน
เจอกันทั้งวันเลย
สวัสดีค่ะ
เจ้าสวัสดีกะ <laughs> บายบายค่ะบายบายนะก่อนขอบคุณค่ะ
บ๊ายบายบ๊ายบาย ตาเออง่วง
นี่วนทางนี้ก็ได้
ข้างใน
ทางนี้อืม
โอ้นี้เราก็ออกกำลังกายได้เยอะ
อืมใช่เนี่ยปลาพาไปยันนู่นซอยนู่น
อ้าวเหรอ ตอนสิบหก
ขาห้อย สวัสดีค่ะ
ขาทำไมมันห้อยอย่างนี้ล่ะคะลูก
น้องแสนดีน่ารักครับคุณ
ดูค่ะ ขึ้นแล้วก็ลง
ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้พ่อคุณแม่คุณมาค่ะ นะก็สุคนสุพรรณเหมือนกัน
แล้ว
ค่ะ
อ๋อ อ๋อค่ะ
อ๋อเส้นแดง
ได้สวัสดีค่ะยังลูก
สวนแตงสาวสวย
สวัสดีค่ะ
สวนแตง
สวัสดีค่ะคุณยายก่อน สวัสดีค่ะ อันนี้ไปหาหมอมา
จิ้มลิ้มจังเลย
โอ้ยใส่รองเท้าด้วยเหรอเนี่ย
รองเท้า
โอ้ใส่รองเท้าด้วยเหรอแสนดี
รองเท้าดำเลยค่ะ
รองเท้าดำมาก
แสนดีใส่รองเท้าด้วยเหรอ
ตาปลือไม่ไหวแล้วค่ะง่วง
เหรอเหรอ
เพลินง่วงค่ะ
เพลินเพลินง่วงเลยแหละ
ครับ
ง่วงค่ะ
อืมเล่นมีคนเดียวก็ไม่พอเนาะ แย่งกันเลี้ยง
แย่งกัน
แย่งกันเลี้ยงเข้าคิวเลยอ่ะ
ค่ะ โอเคสวัสดีนะคะบ๊ายบายบ๊ายบายคุณยายก่อน
บ๊ายบายกันบ๊ายบาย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 ลูก
บ๊ายบายค่ะ โอ้ย ตาปลือไม่ไหว
ไปแล้วค่ะ ตึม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 
ตุ้มตุ้มตุ้ม
นะ นะ
อืม
นะ เหมือนใคร
เหมือนเหมือนพ่อ เหมือนพ่อมากเลย
เหมือนพ่อใช่ไหม
เฮ้ยเฮ้ย รถรถน้ำมีเพลงด้วยนะ
อ่า
รถเราไม่มีเพลงรถน้ำมีเพลง
อ่า อ่า เปิดมีเพลง
โอ้ น้อง รถน้องมีเพลงด้วยสวัสดีค่ะ ก็ปี๊บปี๊บปี๊บ
แม่มีโยกมีโยกมียกไง
ปี๊บปี๊บปี๊บ อาสายสาย
อุ้ยนี่เปล่า
ไปเที่ยวไหนเที่ยวในหมู่บ้านค่ะโอ้
ตอนนี้ต้นไม้สวยมากเลย เนาะ เนาะ
เออดอกไม้หน้าหนาวเหรอ
อ่าอะไรวะชกชกอะไรวะ
ชงโค
ชงชงโคปะ
ชงโค
ใช่
อันนี้เขาปลูกเป็นแถวดิ
สวยเนาะ
ด้วย
ขอบคุณค่ะ
นี่ดูสิ
ดูท่านั่งซะก่อน
ต้นนี้สวยมาก
ซันดีแล้วยุงจะกัดไหม
เมื่อกี้บิน
มีปะล่ะถ้ามีก็กัดนะ
<laughs>
เมื่อกี้บินมาตัว
ซันดี้ไปดูดารากันดีกว่าซันดี้ไปดูพี่ดารากันไหม แล้วซันดี้ก็ถามว่าทำอะไรกันเลย
ทำอะไรกันเลย
ให้นั่งกันเลย
เอ๊ะ
<laughs>
ใช่เรื่องอะไร
ตื่นเต้นแล้วไปดูดารากันดีกว่า
ฮะสวัสดีใช่เรื่องอะไรกันแล้ว <laughs>
ต้องการตัวป่วนไหมคะ อุ้ยบ้านนี้มีรังนก
หลังนก หลังนก
อ๋อ มันทำเองเหรอ อะ
อ้าว แล้วคุณดูยุงให้ด้วยนะ
ถักไปก่อน
ฮะ ฮะ
ให้คุณดูยุงให้ด้วยนะ
ตาไม่เห็น
เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยแล้ว
เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยเขาก็เหนื่อย
อ๋อเหนื่อยละค่ะ
เราต้องเลี้ยวซอยนี้เปล่า
ไปอีกนู่นนะซอยหน้าตรงรถ
ที่เข้าไอ้นี่เหรอที่เขาถ่ายอยู่ตรงนี้
เขาไม่ได้ถ่ายเขาถ่ายในบ้าน
รถรถอ้าวรถเขาเลี้ยวโน่นรถเขาเลี้ยวรถเขาเลี้ยว
รถมารถมา
ให้เขาเลี้ยวกัน
นี่รถมา
ให้เขาเลี้ยวกัน
เชิญค่ะเชิญค่ะ
ให้เขาเลี้ยว
อ่าชื่อนะกิ่งแก้วบอกว่าพี่ใหญ่คิดถึงหลานสาว
จ้า
<laughs>
คิดถึงหลานสาวก็เลย
นะกิ่งแก้ว
เลี้ยวกันให้เขาเลี้ยว
ขับรถมาหา
เอาน้ำพริกมาให้
น้ำพริกมาส่ง
<laughs> ยี่สิบสี่นี้เจอกันที่ Impact เมืองทองธานีนะจ๊ะ คุณแม่มีงานที่เอ่อเมืองทองธานี Challenger Hall หนึ่งถึงสาม นะคะทุกคน The wheel on the bus go round and round, round and round, round and round.
อ่ะ
The wheel on the bus go round and round all through the town. เพลงนี้ไม่ม่วน ลำเป็นบ่มาลำเป็นบ่ตายเป็นบ่มาตายเป็นบ่
ตอนนี้ไหมซอยไหนซอยไหน
ไปอีกไปอีก
ซอยในตัน
ลำเป็นบ่มาลำเป็นบ่ตายเป็นบ่ตายเป็นบ่ลำเป็นบ่มาลำเป็นบ่เดี๋ยวจะจะพาผ่อนใจ ลำเป็นบ่มาลำเป็นบ่
ยิ้มแหละยิ้มแหละ
ลำเป็นบ่มาลำเป็นบ่
ยิ้มแหละยิ้มแหละ
<laughs> กี่โมงประมาณหกโมงเย็นค่ะ
ดู
หกโมงเย็นเจอกัน
ดูที่เขาใส่ทั้งอะไรกันเลย
Impact Challenger Hall หนึ่งถึงสาม นะคะ
อ่าอ่า
งานโอท็อป City นะคะ
วิ่งวิ่งวิ่ง
<laughs>
วิ่ง วิ่งเก่งวิ่งเก่งออกกำลัง
ออกกำล
ออักกำลัง
ง
เขาทุกเด็กเขาจะวิ่งนำไง
วิ่งไว
ใช่
ไม่หยุด
เราไปอีกซอยหนึ่ง ยังไม่ถึง มีกี่วัน มีหลายวันอยู่ค่ะ แต่ว่าของเปาไปวันที่ยี่สิบสี่นะคะ
รถมานะพ่อ
อืม
รถรถรถ
พ่อจุนรถมาค่ะพ่อจุน
ขอบคุณรถมาขอบคุณรถมา
<laughs>
ขอบคุณรถมา
ทำไมมันไม่หนาว
พ่อจุนรถมาค่ะ
แสนดีแซบบ่ขี้นก
อืม
อืม
ขี้นก
อืม
แสนดี แซบบ่
เอ็ด
เฮ้ยแสนดีเขาถ่ายตั้งแต่ตรงนี้แหละ เฮ้ย
เดี๋ยวเนี่ย
เฮ้ย
เดี๋ยวเนี่ย
ได้ ขอดูดาราก่อน เฮ้ยดารา ดารา <laughs>
อ่ะนักแสดง
อ๋อนักแสดงเข้ารถเขาเขาถ่ายรถ
โอ้นักแสดงอ่ะนักนักแสดงไปเร็ว
เขาถ่ายรถ
นักแสดงเข้ารถ
นักแสดงเข้ารถกันค่ะ
<laughs> หรือท่านั่ง <laughs> ท่านั่งสุดยอดไปเลย นั่นน่ะ
นี่เรามาไกลแล้วนะเนี่ย
เป็นคนชิลๆสบายๆ
โน่นเอาขึ้นไปบนนู้นแล้ว
หืม
<laughs> ขาขึ้นไปบนนู้นเลย
ไปเที่ยวสวัสดีเดินเที่ยวค่ะ เป็นกุลสตรีที่รักสนุก ชอบไปบุกตามผับตามบาร์ ฉันชอบคุยรถมานะ คนแปลกหน้าชอบเฮฮาแต่ไม่บ้าผู้ชาย คุณพ่อคุณแม่ต้องอยู่ในใจ อ๋อสวัสดีนะสวัสดีค่ะสวัสดีสวัสดี สวัสดีสวัสดีทุกคน
ค่ะ สวัสดีนะลุงรปภ
อืม สวัสดีรู้จักนะทุกคน
อืม
เอ็นดูท่านั่ง ท่านั่งสบายสบาย
เราดูยุงไหมนะ
เรา
ยุงมาลักกัดไปเนี่ย
ตา ตาก็ไม่เห็น
กัดไหม
ยุงมาลักกัดไหมเนี่ย
เอาผ้ามา
เราฉีดยากันยุงแล้ว
หนักมากกว่าผ้ามา
กลับแล้ว
<laughs>
ท่านั่งเท่ไหมล่ะ เป็นไงล่ะ
เจอต่ำลง
อุ้ยมาดูไฟดิ ขอดูไฟหน่อย
ดูไฟหน่อยดูไฟหน่อย
ระวังรถนะคะ
ดูไฟหน่อย
ขอดูไฟวิบวิบหน่อย
โอ้
สวยไหมคะ ไฟสวยไหมคะ
สวยไหม
สวยไหม หลับแล้วนะเนี่ย
ไป
ไป
ไปไป
จะหลับแล้วเขากินข้าวเย็นยัง
ไปไป กินแล้ว เมื่อกี้ไง
ไป ไปถึงบ้านกันหลับ
อาบน้ำก่อน
เอาอาบน้ำก่อน
อาบน้ำแปรงฟัน
อาบน้ำเช้าเลย
เสียงอะไร
โอเคไอ ออเดอร์
ไลน์ ออเดอร์ ออเดอร์น้ำพริก
ออเดอร์ป้าอ๋อม
นั่งดีๆ นั่งดีๆได้ อ้าว
โอเค
อ๋อพาจีน้าไม่เห็นนะดิ
สวัสดีสวัสดี
<laughs> อ้าวแล้วพี่ล่ะ
น้องไปเที่ยวแล้ว
อ๋อ อ๋ออ้าว พี่พักยาว พี่เขาเอ่อพี่เลี้ยงน้องแคด้า
อ๋อ
ไปเที่ยว ลูกครึ่ง
เอ้า มาเร็วๆรถมาค่ะ
คนละคนละฝั่ง
ไม่เป็นไรทางทางฟ้า ทางใจ
ทางกว้าง
ทางมันฟางนะ
ทางขว้าง
บ้านไหนเรียกทางฟาง เลี้ยวฝา สีฟ้าก็กลายเป็นสี
ทาง
น่ะรถมาแล้ว
เขียว
ทางขว้าง
นั่งแบบสบายมาก คุณแม่ก็นั่งอย่างนี้แหละค่ะ
อืม
ท่าเดียวกันแหละ
แม่คุณก็นั่งแบบนี้
<laughs> อยากบอกว่าแสนดีหน้าไปฝั่งคุณปู่นะ แต่ท่าทางมาฝั่งบ้านนี้นะท่าน <laughs>
ดูครับดูท่านครับ
เอาแม่คุณร้องเพลงให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
อ่าอะไร อาตะกะแตนยงโย ผูกโบทับดอกจำปา
อยู่เอาผ้าเลย
อาตะกะแตนยงโย ดูนะ ทับดอกจำปา หนุ่มๆกระชุ่มกระชวยโอ้ยหนุ่มๆกระชุ่มกระชวยหนึ่งกางเกงขากล้วยแบกไข่กระสุรา อะลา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  เช้าเซเย็นเซ อภิปิเปไม่มาหา เออเออเออเอาแสนดีร้องให้แม่คุณฟังไหม ตั๊กแตนยงโย อาทิตย์
บุญขึ้นภูเขาอ๋อ
บุญ อุ้ยมืดพอดีเลย
เออ
อืม
ก็เหนื่อยอยู่นะ
อืม
โอ้ไกลอยู่นะเป็นกิโลไหม
ไม่ถึงหรอก ต้องไปนู่นหน้าหมู่บ้าน
อาจารย์เอ๋
ดาเอ๋จะเอ๋ใครอ่ะ
ป่าเลี้ยวดูรถให้ด้วย
อุ้ยเสียงรถมานะ
เสียงรถมา
เสียงรถมา
จอดก่อนนะ
จัดก่อนจัด
เสียงรถมาเสียงรถมา
จอดก่อนข้ามีรถมาไอ้หลบพี่หน่อยหลบพี่หน่อย
จ้าเอ๋ใครอ่ะจ้าเอ๋ใครลูก จ้าลบพี่ด้วย
อ่า
<laughs> ไป
มีไหมมีไมค์ป่ะ
ไปไม่ได้ไป
ไม่มีค่ะ
มีป้า
ถึงบ้านแล้ว
สวัสดีครับคุณตาคุณยายครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
<laughs> คุณตาคุณตาแต่งตัวเหมือนอยู่เมืองหนาว
ร้อนมาก
ตอนออกมาเมื่อกี้หนาว
<laughs> อ่ะ น้องไปอีกรอบแล้ว
เออ มา
ไปทางไหนเหรอ
ทานชาได้ปะครับ
เอาเอา
ทานได้ครับ
อันนี้ออกก่อน
ได้เลย
เอาออกไงลูกแกะดิ
ไม่ อ๋อโอเค แต่พอคุณอุ้มนะ
เห็นง่วง จ้ะมา
นี่นี่นี่
ออกก่อนออกก่อน
ตึงตึงตึงง่วงแล้วเหรอเดี๋ยวเราไปอาบน้ำโอเคไหม
โอเคเนอะ
กาดเยอะมาก
โอเค
มามาเอาแขนขอแขนขอแขน
ยุงมันต้องมาแน่เลย
เดี๋ยวยุงมายุงมาแล้วยุงมาแล้วอือหือ
ติดทางไหนอะลูก
ไปเดี๋ยวพ่อมาเอา
ฮะ
ไปเข้าบ้านก่อน
นี่ไงให้มันคุณเห็นมา ลำเป็นบ่
อือหือ
เออ
ตามน้ำตามน้ำแข็งทู่ ไป
ฮะ
น้ำแข็งทู่มือ
ว้ายอีกนิดจะหลับแล้วใช่ค่ะพี่ๆงั้นแสนดีไปก่อนนะเดี๋ยวเย็นนี้เย็นนี้ใครอยากได้น้ำพริกแสนดีเดี๋ยวเราขายน้ำพริกนะ โอเคไหม
โอเคโอเค
โอเคนะใครอยากได้น้ำพริกไปเจอที่ช่องคุณพ่อได้เลยนะคะเอิร์ธเปาหนึ่งนะคะ โอเค
บ๊ายบาย
bye bye พี่ๆก่อนเดี๋ยวแสนดีจะไปอาบน้ำก่อนนะคะ
บ๊ายบาย บ๊ายบายอ่า
โอเคค่ะ bye bye
โอ้
ยิ้มหวานกันลูกยิ้มหวาน
ค่ะ
ยิ้มหวานก่อนยิ้มหวานก่อน
<laughs> ใช่กินข้าว ตาเอ๊ะกันตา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 
จ๊ะเอ๊ะ
ตาเอ๊ะ
โอ้
อะไรเหรอ อุ้ยยุงมาแล้ว bye bye ค่ะ
ไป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 
ไปแล้วนะไปนะ